สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึง Grab Car นะครับว่า ในอนาคตก็จะถูกกฎหมายแล้วถูกปะหลายๆคนก็ บางคนอาจจะมองว่าเฝ้ารอกันมานาน ก็ หลายๆตั้งแต่สมัย Uber แหละ Uber เขาก็มีการ คือสมัยนั้นนะเขาก็มีการแบบเหมือนแบบทำเรื่องส่งเรื่องให้ขนส่งเพื่อให้เขาถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ Grab ก็ถูกกฎหมาย เตรียมเขียนข้อกฎหมายขึ้นมาแล้ว นะครับ แต่ ละวันนี้ก็จะมาพูดประเด็นถึงว่า เรายังเรายัง น่าวิ่งไหม น่าออกรถป้ายแดงมาวิ่งหรือเปล่าถูกไหม ถูกปะเพราะว่าเท่าที่คือผมมองประเด็นเรื่องค่าโดยสารเดียวเลยนะผมไม่ได้มองประเด็นอื่นเลยนะไอ้เรื่องประกัน หรือค่าตรวจสภาพรถอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันเป็นเป็นหลักๆที่ที่ที่คุณต้องหา ที่คุณคุณคุณต้องทำจริงๆประกันนะคุณต้องมีอยู่แล้วประกันชั้นหนึ่งถูกปะ เรื่องตรวจสภาพรถหรืออะไรเงี้ยหรือใบขับขี่สาธารณะคุณก็ต้องทำ ไอ้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไอ้ค่าโดยสารเนี่ยแหละเราไม่รู้ว่า ทาง กรมขนส่งจะเป็นคนกำหนด โอ้ถ้าแม่งกำหนดนะ แบบมัน คือพอมันบอกว่าค่าโดยสาร Grab Car เนี่ยไอ้รถที่เล็กที่สุดเนี่ยมันไปเท่ากับรถแท็กซี่เนี่ย ผมไม่ได้มองว่าจะไปแย่งลูกค้าเขานะ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้มันกลายเป็นว่ารถแท็กซี่เสียเปรียบทันทีเลยนะ รถแท็กซี่คันหนึ่งอ่ะถอยมาคันหนึ่งอ่ะเป็นเกือบล้านนะ แปดแสนเจ็ดแปดแสนเก้าแสนแต่จริงๆแล้ว Grab Car เนี่ยคุณไปเคยถอยรถคันที่แบบเครื่องพันธรรมดามันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นของ Suzuki Celerio คันแค่คันนั้นน่ะ ก็สามารถเอามาวิ่ง Grab Car ได้แล้วอะซึ่งประมาณคุณไปเอานิสสันมาร์ชมาวิ่งก็ได้ สามแสนสองแสนสามแสน ใช่ไหม มันกลายเป็นว่าแบบ มันเสียแท็กซี่มันเสียเปรียบเลยนะโดยโดยทันทีเลยนะ คือจริงๆแล้วราคาคุณต้องแพงกว่าแท็กซี่ ถูกไหมซึ่งจริงๆแล้วมาตรการของของระบบของ Grab มันมันมันนี่ดีอยู่แล้ว นะครับและอีกอย่างตอนนี้มันมีแอปคู่แข่งมาเช่นแอปโบ นะครับหรือบามันจะมีบานกูไอ้บานกูเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ของคนไทยมั้ง ในส่วนของ Grab เนี่ยมันกลายมาว่าแบบมันไม่คุ้มนะ ถ้าคุณไปดูรายได้ของบางคนอะไปดูในกลุ่มอะไรพวกเนี้ยมันจะมีคนมาโชว์ ซึ่ง ผมก็ขับมานานผมก็รู้ ทุกคนก็รู้ทุกคนที่กลับมาขับขับมานานรู้อยู่แล้วว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ ทำไมแม่งได้แต่งาน แต่ทำไมกูไปจอดที่ที่แบบเคยมีงานรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตรงนี้มันต้องมีมันต้องมีแต่ทำไมกูไม่ได้งานถูกไหม มันเลยทำให้มันเกิดการไม่แฟร์เช่น แกปล่อยสินเชื่อให้กับคนขับสมมุติว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ลองลองคิดดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนนี้กู้แกร็บ ผ่อนโทรศัพท์กับ Grab อะไรก็ได้ที่ Grab ปล่อยสินเชื่อเงินเงินสดออกมาหรือปล่อย product อะไรออกมา คนนี้สมัครหมด คนที่สองสมัครมั่งไม่สมัครมั่ง คนที่สามสมัครน้อยสุดไอ้สองคนเนี้ยไม่สมัครเลย ฉันวิ่งเก็บเงินอย่างเดียวฉันฉันมีพร้อมหมดแล้วเอาพูดง่ายๆฉันมีอยู่แล้วฉันไม่ต้องการเป็นหนี้ ถามว่า Grab จะส่งงานให้ใครถูกไหม เอ ไอ จะส่งงานให้ใคร เอ ไอ ก็ต้องส่งงานให้กับสามคนนี้ก่อนถูกแล้วถูกไหม ถ้าไอ้สามคนนี้หาเงินไม่ได้ เอ ไอ ไอ้เนี่ย Grab ก็จะจะเอาเงินที่ไหนอะถูกปะ จะไปสั่งปิดไอ้สามคนนี้มันก็ไม่มีเงินส่งถูกปะซึ่งไอ้สองคนนี้ไม่สมัครอะไรเลยอย่างเช่นผม ไม่ทำอะไรเลย โทรศัพท์ใหม่ ทีวีใหม่ แอร์ใหม่ตู้เย็นใหม่อะไรเงี้ย หมดเลยไม่ไม่ไม่ทำ แม่งก็เลยเคว้งไง คนอื่นก็ได้กันหมดอ่ะผมว่ามันก็มีมีส่วนพอสมควร เพราะหนึ่งก็ลองคิดดูว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว ฉันปล่อยให้สามคนนี้ยืมเงินไปแต่ฉันไม่ไม่ไม่จ้างมันทำงาน แล้วไอ้สามคนเนี้ย จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายฉันถูกไหมเออลองคิดง่ายๆ เออนั่นแหละนะครับก็อย่างที่บอกว่า ในอดีตความคิดผมมันก็คิดว่ามันมั่นคงก็คือว่า สมมุติว่ารถเราเนี่ยวิ่งสิบปีตอนนี้มันเหลือเก้าปีแล้วนะวิ่งเก้าปี ซื้อรถมาหกแสน วิ่งไปเลยเก้าปี ถูกไหมวิ่งยาวไปเลยเก้าปีปุ๊บครบเก้าปี ฉันก็ออกรถใหม่ ถูกป่ะวิ่งไปอีกเก้าปีฉันก็ออกรถใหม่ วนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ ในอดีตผมก็คิดอย่างนั้นมันว่ามันก็น่าจะมั่นคงอ่ะแต่พอมาสักพักแล้วพอมันเปลี่ยนเกมมันเริ่มมีการปล่อยกู้หรือมี product launch อะไรออกมาเนี่ยมันทำให้แบบผมคิดว่า มันไม่ได้แหละมันไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนแนวคิดแหละเพราะเราอยู่มันห้าทุกคนอยู่กับมันหลายปีหรือคนที่มาใหม่ๆก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเด็กใหม่มาใหม่มีงานดีแน่นอนงานเห็นก่อนเป็นเรื่องปกติ เราเราเป็นเจ้าของอะถ้าถ้าเรามี มี partner เข้ามาแล้วเราไม่จ่ายงานเพื่อให้มัน เพื่อให้ไอคนเนี้ยไปบอกคนอื่น ถ้าสมมติว่าไม่จ่ายงานมัน มันไปบอกคนอื่นว่าเอ้า ฉันมาวิ่งไม่เห็นมีงานเลย เราก็ต้องโยนงานไปให้มันเยอะที่สุดถูกปะเสร็จแล้วมันจะไปบอกเพื่อนมันว่าเฮ้ยมีงานเยอะเลยมาสมัครกันสิ ถูกปะ นั่นแหละ มันก็อย่างที่บอกว่า วัฏจักรมันวนมันเหมือนเดิมๆถ้า ทุกคนหาข้อมูลแต่จริงๆแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกว่าทุกๆครั้งที่ผมบอกว่า คุณวิ่งเป็นงานเสริมวิ่งเป็นพาร์ทไทม์ หาเอาเอารถที่คุณมีเนี่ยมาหารายได้เพื่อผ่อนตัวมันเอง แค่นั้นเอง คุณทำงานจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณก็มาหาเงิน สมมุติว่าอาทิตย์คุณอาทิตย์หนึ่งคุณวิ่งได้สองอาทิตย์สองวันคุณวิ่งได้สักสามพัน คุณเอาเงินสักหักนู่นหักนี่เหลือสักพันห้า เอาพันห้าโยนเข้าไปเก็บไว้ เอาไปผ่อนมันนะเดี๋ยวสิ้นเดือนมาปุ๊บเนี่ย ง่ายๆเลยคือว่าเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ก็คุณก็ได้ หกพัน บาทแหละ ถ้าคุณผ่อนรถแค่ หกพันห้าร้อย อย่างเช่นผม คุณก็มีเงินผ่อนรถแหละถูกไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยถูกปะรถพอถึงเวลาครบผ่อนครบ หกถึงเจ็ด ปี ก็รถเป็นของเราก็ไปทำอาชีพอื่นแค่นั้นเอง หรือถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคุณก็เอารถไปวิ่ง แอปพลิเคชันที่เป็น food delivery ทั้งหลาย รถคุณก็จอดไว้บ้านเอาไว้ไปทำงานนู่นนี่นั่นไม่เห็นจำเป็นต้องออกรถใหม่ ถูกไหมครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่อง Grab Car ว่า ผมก็มองว่า มันไม่น่าจะเป็นอาชีพหลัก ได้ ในอนาคตถ้ามันถูกกฎหมาย ราคามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่ไหวอย่าลืม Grab ต้องหักคุณอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมคุณต้องเติมค่าน้ำมัน น้ำมันแพงขึ้นทุกวัน ถ้าคุณติดแก๊ส ค่า maintenance ไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันนะแก๊สกับน้ำมันผมว่าไม่ได้ต่างกันขึ้นอยู่ว่าคุณไปอยู่ไปไปเจออู่ไหนนั่นเอง นะครับก็ อย่าลืมค่า maintenance รถค่าเสื่อมตัวเองด้วยค่าเสื่อมรถเราเราเสื่อมลงทุกวันนะ รถก็เสื่อม นะครับยังไงก็ฝากไว้ให้คิดนะครับว่า ไม่น่ามั่นคงนะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่อยๆนะครับโอเคครับสวัสดีครับ